สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมจะชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมดูแลแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพของร่างกายของเรานะคะให้ดีจากภายในสู่ภายนอกโดยเฉพาะในเรื่องของตับนั่นเองซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเกมบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆเพราะมันมาจากสารสกัดนะคะที่ทรงคุณค่ากว่า สิบสอง ชนิดกับผลิตภัณฑ์ LivPlus นั่นเองและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับผู้บริหารแล้วก็เจ้าของแบรนด์กันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ตรีจุฑาสวงท่าไม้ค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท LivPlus Health Solution ค่ะ
ค่ะคุณพลอยค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องของรายละเอียดตัวผลิตภัณฑ์นะคะเกมอยากให้คุณพลอยเนี่ยช่วยบอกกับคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าตับเนี่ยมันมีหน้าที่และก็มีความสำคัญกับร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับตับแล้วจริงๆต้องบอกว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเลยเนาะ มันพาดตั้งแต่ด้านขวาจนไปถึงด้านซ้าย แล้วเป็น เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆ เปรียบเสมือนโรงงานนะคะ ที่คอยผลิตในเรื่องของเอนไซม์ต่างๆ ที่ส่งต่อไปในระบบต่างๆของร่างกาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวกรองนะคะ ของเสียต่างๆที่รับเข้าสู่ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าตับเนี่ยสำคัญไม่แพ้กับพวกหัวใจ แล้วก็ในระบบอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะแต่ทีนี้คุณพลอยคะคนไทยในปัจจุบันเราต้องยอมรับก่อนเขาจะมองข้ามในเรื่องของการดูแลแล้วก็บำรุงในเรื่องของตับ
อืม อือหือ
ทำไมคุณพลอยถึงได้ตัดสินใจที่เราอยากจะทำตัวผลิตภัณฑ์นี้มาเพราะว่าเอาจริงมันก็เหมือนกับสวนกระแสนะเพราะคนก็คนไทยค่อนข้างสนใจน้อยแต่เราเลือกที่จะทำตัวนี้ออกมาเพราะอะไรคะ
ค่ะ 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 เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าถ้าไปดูข่าวอะไรต่างๆ งานวิจัยหรือต่างๆก็จริง คือคนไทยเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคตับเป็นลำดับต้นๆของประเทศ
อืม ค่ะ
แล้วพอไปพบหมอยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นคนที่พอเริ่มอายุมากขึ้น พอมีปัญหาเช่นไขมันพอกตับ ไปพบหมอคุณหมอก็จะบอกว่าไม่มียารักษา
อืม
คุณไปลดน้ำหนัก
ค่ะ
ไปออกกำลังกาย แค่นั้น แล้วทีนี้ก็เลยหันกลับมามองว่า
อืม
อ้าว แล้วถ้าเกิดคน คนสูงอายุที่เขาออกกำลังกายไม่ได้ล่ะ แล้วควบคุมน้ำหนั่กไม่ได้ล่ะ
อ่าใช
เขาจะทำยังไง ก็ต้องรอวันที่ ที่ ที่มันแย่ลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแย่ลงไปเรื่อยๆ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มานะคะ
ค่ะ และเกมเห็นว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัว LivPlus เนี่ยเองก็คือเขาเรียกว่าใช้เวลาในการคิดค้นค่อนข้างนานและแถมที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเป็นการคิดค้นจากยุโรปด้วยให้ทางทีมงานทางนู้นช่วยคิดค้นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ เอ่อ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสารสกัดทุกตัวก็คือเป็นได้คิดค้นจากงานวิจัย แล้วก็ เอ่อ ห้องแลบที่ทางยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
โดยโรงงานเราก็ได้รับมาตรฐานในเรื่องของ จี เอ็ม พี ด้วย
ถูกต้องค่ะ ได้รับ อย.ได้รับ จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้
อ่ะ
นะคะ ของเราจะมีการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ เพราะว่าเราได้รับในเรื่องของฮาลาล ก็คือจะเป็นข่าวดีสำหรับ เอ่อ คนที่เป็น
พี่น้องชาวมุสลิมอ่ะก็คือถ้าเกิดใครที่อยากจะรับประทานเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเกิดพี่น้องชาวมุสลิมมีปัญหาอยู่ก็สามารถ
มุสลิมใช่ค่ะ อือฮึ
รับประทานได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังได้เครื่องหมายฮาลาลแล้วก็แถมที่สำคัญกำลังจะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
packaging ในเร็วๆนี้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เกมขออนุญาตถามถึงจุดเด่น หรือว่าไฮไลท์ของตัวผลิตภัณฑ์สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ว่าเรามีสารสกัดอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ สารสกัดทั้งหมดจะมี สิบสอง ชนิดนะคะก็คือหลักๆก็จะเป็นตัวอาร์ติโชก
ค่ะ
ดันดิไลออน
ค่ะ
แล้วก็พวกเห็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ โสมต่างๆ
อืม
โสมเกาหลี โสมไซบีเรีย แล้วก็สมุนไพรอื่นๆ เช่นขมิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยในเรื่องของตับโดยตรง แล้วก็ระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ระบบที่เกี่ยวข้องกับตับ
ค่ะ
นะคะมีความเข้มข้นสูงค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงข้อแตกต่างล่ะคะคุณพลอยคะเพราะเราต้องยอมรับก่อนว่า
อือฮึ อือฮึ
สำหรับสาวๆอ่ะอย่างเกมอย่างเงี้ยเกมเป็นคนที่ทานอาหารเสริมเยอะนู่นนี่นั่นโน่นมันก็จะมีเขาเรียกว่าบางยี่ห้อบางแบรนด์ที่ต้องสั่งเข้ามาจากเมืองนอก
ค่ะ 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 อือฮึ
เราแตกต่างหรือว่าเหมือนหรืออะไรยังไงกับเขาบ้างคะ
ค่ะ จุดแตกต่างที่เห็นชัดเลยก็คือต้องบอกว่าในเรื่องของการเห็นผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ feedback จากลูกค้าที่กลับมา
ค่ะ
คือทานไปสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน อันนี้คือเห็นผลชัดเจน แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ
อืม
อันนี้คือ คือเป็นข้อแรกเนาะ ทีนี้ในส่วนของลำดับถัดไปก็คือด้วยสารสกัดที่เราใส่จัดเต็มถึง
ค่ะ
สิบสอง ชนิด
ค่ะ
ที่เป็นด้วยมีการพิสูจน์จากงานวิจัยมาแล้วว่าตรงนี้เนี่ยได้ผลไม่ใช่ว่าเออเอาอะไรมาไม่ก็ไม่รู้มาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของตัวปริมาณที่เราใส่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม สารสกัดจัดเต็มไม่มีผสมแป้งไม่มีผสมอะไร แล้วก็ในแบรนด์ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบรนด์เลียนแบบเราต้องพูดกันตรงๆว่าอาจจะมีการลดปริมาณสารสกัดหรือว่าใส่ไม่เต็มนะคะ
ค่ะ อ่าใช่
แล้วก็ด้วยรีวิวของลูกค้าต้องบอกว่าแน่นมากค่ะ เพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยก็ถ้าเข้าไปดูในเพจจะเห็นว่ามีรีวิวจากผู้ทานจริงเยอะเยอะมากๆ
ค่ะ
เราไม่ได้มีการจ้างหรืออะไรเลย อันนี้คือลูกค้าพอทานเห็นผลพอเราติดตามไป เราจะมีทีมงานติดตามไปแล้วลูกค้าก็ให้ feedback มายินดีให้ไปสอบถามสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าแบรนด์เราเนี่ยคือเขาเรียกว่าเติบโตมาอย่างต่อเนื่องจากวันแรกจนมาถึงวันนี้ก็สามปีกว่าได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะของแต่ละคนเพราะว่าแบบอย่างที่เกมบอกไปคนไทยจะไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญในเรื่องตับ
ค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่า เอ่อ จริงๆต้องบอกว่าทางแบรนด์เราเองเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าผู้สูงอายุเท่านั้นสำหรับคนที่เป็นในวัยของทำการทำงานเนาะที่มีการทานอาหารที่ไม่ได้เป็นเวลา
อืม ค่ะ
การไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม
การดื่มหรือว่าการทานยาเยอะ
ค่ะ
อาหารเสริมอื่นๆเยอะ มีการตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้ด้วย แล้วก็ยิ่งที่ถามว่าทำไมไปถึงเน้นในเรื่องของผู้สูงอายุ เพราะว่าคือด้วยผู้สูงอายุเขาจะมีทางเลือกน้อยกว่าคนที่อายุน้อยๆ เพราะว่าระบบเผาผลาญอะไรต่างๆ อย่างที่บอกว่าพอไปเจอหมอหมอบอกไม่มียา ไม่มีหนทางไปลดน้ำหนัก
อืม ค่ะ
ลดน้ำหนักก็ไม่ได้บางทีเจ็บข้อเจ็บเข่า มีปัญหาภาวะโรคอื่นแทรกซ้อนมันก็ทำไม่ได้นะคะ
แล้วในส่วนของผลลัพธ์อะคะใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสุขภาพตับเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้ากลับมาบอกหลังจากที่ทานไป เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
เจ็ดถึงสิบสี่วัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือก็
ก็จะเริ่มอาการดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
ใช่ค่ะ
และอย่างที่คุณพลอยได้บอกไปนะคะคุณผู้ชมมันจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะสาวๆที่รับประทานอาหารเสริม
ค่ะ
คือคุณอย่ารอว่าคุณต้องอายุ สี่สิบ แล้วคุณถึงจะมาทานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงตับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณน่ะต้องเริ่มทานเลย
ค่ะ
ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณแบบอ่ะบำรุงผิวกระจ่างใสนู่นนี่นั่นโน่นคุณต้องรีบทานนะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนแบบก่อโรคในระยะสุดท้าย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยมันจะแก้ลำบากแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาถามถึงในส่วนของอนาคตของแบรนด์บ้าง เห็นว่าเราเองเนี่ยหลังจากที่จะมีการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเราก็จะมีออกในเรื่องของลายสินค้าเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของกาแฟนะคะ ก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพ
ค่ะ อืม
เพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องกาแฟเนี่ยคนไทยก็ทานเยอะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเริ่มทำงานหรือวัยที่ผู้สูงอายุไปแล้ว
ค่ะ
ทีเนี้ยพอกาแฟที่เราทานเนี่ยมันจะมักจะมีครีมเทียมน้ำตาลอะไรต่างๆที่พอทานเข้าไปแล้วมันก็สะสม
อ่าใช่ อ่า
พอเมื่อเราแก่ตัวขึ้นอายุมากขึ้น ระบบเราทำงานไม่ดีมันสะสมคราวนี้มันก็กลับไปที่ในในส่วนของมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารระบบตับนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโรคชุดที่เข้ามาเนาะอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรในตอนแก่
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกาแฟตัวนี้ค่ะก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรโดยตรง แล้วก็จะไม่ได้มีเรื่องของน้ำตาล แล้วก็ไขมันที่เป็นไขมันทรานหรือว่าเป็นครีมเทียมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเบอร์อะไรพวกนี้ค่ะที่ช่วยเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งหมดนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยลดเบาหวานด้วยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นแผนในอนาคตที่เราได้วางไว้
ใช่ค่ะ
ทีนี้เกมขออนุญาตย้อนถามกลับไปว่าทางคุณพลอยเองเนี่ยมีหลักในการบริหารงานยังไง เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า
ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากสินค้าที่มีทั่วไปอยู่ตามท้องตลาดที่จะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ผิวขาวกระจ่างใสหรืออะไรอย่างนี้เพื่อความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ
เรามีหลักในการดูแลบริหารการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์แบรนด์ยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆช่องทางหลักๆจะเป็นช่องทางออนไลน์เนาะทีนี้ด้วยปณิธานความตั้งใจของเราเนี่ยเรามองลูกค้า
ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราเวลาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราทานเราไม่ได้ต้องการแค่ว่าแนะนำเราก็จบเราไม่ได้สนใจแต่เรามองว่าเขามาคุยกับเราเขามีปัญหาจริงๆเขาต้องการคนที่ช่วยแนะนำแก้ไขต้องการผู้เชี่ยวชาญจริงๆไม่ใช่แค่บอกว่ากล่องนี้ราคาเท่าไหร่แล้วจากไปซื้อไปกินแล้วไม่มีคนติดตามอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเสมอตั้งแต่แรกเนาะว่าเวลาลูกค้ามีปัญหาเข้ามาเราต้องแนะนำได้และถูกต้องนะคะแล้วทานไปต้องเห็นผลพอเห็นผลพอติดตามลูกค้าก็ประทับใจนะคะก็จะเน้นอย่างนี้เป็นหลักเพราะว่าเรามองว่าอาหารเสริมเราทำคนในครอบครัวคนรอบข้างเราต้องทานเราได้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วในส่วนของในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายล่ะคะปัจจุบัน
ค่ะ
แบรนด์เรามีตัวแทนจำหน่ายไหมหรือว่าเรามีร้านที่แบบเปิดเป็นร้านแล้วก็จำหน่ายตัวแบรนด์ของเราเลย
อือฮึ ค่ะของเราจะขายโดยโดยบริษัทเราเป็นหลักเนาะก็ช่องทางหลักๆก็จะเป็นช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอดนะคะแล้วก็ หลังจากที่ลูกค้าทานไปแล้วเราจะมีทีมหลังบ้านที่คอยติดตามอีกทีหนึ่งค่ะว่าผลการตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงทานไปแล้วเป็นยังไงทานถูกหรือเปล่ามีอะไรที่ให้เราแนะนำช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะจะเป็นแบบนั้น
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เกมค่อนข้างสงสัยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขออนุญาตถามคุณพลอยต่อว่าทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะแบบมีระบบในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายคะ
ค่ะ อือฮึ อืมตัวแทนจริงๆต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ในช่วงแรกเราลังเลเพราะว่าคือถ้าพูดกันมันกระจายถึงกลุ่มลูกค้าได้เร็วแต่ว่าเรามีความกังวลอย่างที่แจ้งไปตอนแรกว่าเราเน้นว่าให้คำแนะนำลูกค้าได้อย่างถูกต้อง
อืม อืม
เวลาลูกค้ามีปัญหาตอบคำถามได้แนะนำได้อย่างถูกต้องกินแล้วเห็นผลพอหลังทานไปแล้วต้องติดตามผลได้แต่พอพอเข้าระบบตัวแทนพอเราคิดตามในภาพของระบบตัวแทนแล้วเนี่ยเราดูแลได้ไม่ไหวต้องพูดตรงๆเพราะว่าคือพอเป็นตัวแทนบางทีมันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราเราเป็นทีมงานของเราเองที่ดูแลดีกว่าเพราะว่าเราเอ่อต้องการให้ลูกค้า
ค่ะ อืม
เห็นผลตรงนี้ค่ะเราได้คำแนะนำที่ถูกต้องได้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเรามีแผนที่จะเอาสินค้าเราไปจัดจำหน่ายยังประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าต่างประเทศบ้างไหมคะ
มีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเน้นประเทศไทยเป็นหลักเนาะก็ยังมีกลุ่มลูกค้าของเราที่ยังเข้าไม่ถึงในโซเชียลก็มีนะคะแล้วก็มีแตกกระจายไปบ้างแล้วในในส่วนของของ
อืม
เอ อี ซี นะคะแต่ว่าคือหลักๆเราก็จะเน้นในประเทศไทยก่อนอยากให้ ผลิตภัณฑ์เราเข้าถึงกับคนที่ที่มีปัญหาในประเทศไทยให้ครอบคลุมนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณพลอยได้วางแผนสำรองไหมคะสำหรับอย่างที่คุณพลอยบอกไปว่าผู้ใหญ่บางท่านอาจจะเข้าไม่ถึงในเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เรามีการวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างเพื่อที่จะให้แบบผู้หลักผู้ใหญ่ตามต่างจังหวัดเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์เรามากขึ้น
ค่ะ ค่ะจริงๆต้องบอกว่าบางผู้ใหญ่บางคนอาจจะเข้าไม่ถึง Facebook อ่ะเข้าไม่ถึง
อืม
Instagram
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังใช้ ไลน์ แอด ยังใช้ไลน์
อา
ยังใช้ในเรื่องของ YouTube ตรงนั้นเราก็ขยายเพิ่มไปนะคะ
ค่ะ ค่ะแบบนี้ก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยเราสามารถขอรับคำปรึกษาจากทางแอดมินหรือว่าผู้ดูแลหลังบ้านได้ก่อนไหมคะ
ค่ะ ได้ ได้ได้เลยค่ะมีปัญหาอะไรสอบถามมาได้เลยแล้วก็ยังกังวลเรื่องอะไรมีอาการยังไงสอบถามมาได้เลยทั้งเรามีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณพลอยช่วยฝากถึงช่องทางการติดต่อสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่แล้วอยากจะแบบเขาเรียกว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่ารวมทั้งตัวเราเองด้วยโดยเฉพาะเกมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวหลังจบรายการเนี่ยจะต้องขอซื้อนะเพราะว่าเกมเองเนี่ยรับประทานอาหารเสริมเยอะมากอยากให้คุณพลอยช่วยฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ โอเคค่ะช่องทางก็จะมีในในเรื่องของ Facebook ไลน์ แอดนะคะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวยังไงฝากทีมงานขึ้นให้นิดหนึ่งนะคะถ้าเป็น
ได้ค่ะ
ไลน์ แอดก็จะเป็น แอท ลิฟพลัสไทยแลนด์ นะคะ
ค่ะและเกมนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพลอยมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการสัปดาห์นี้นะคะส่วนช่วงหน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะตอนนี้ต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
พักหลังๆมานี่เวลาทำงานก็จะ รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าแต่ก่อนมากเลยครับ เรื่องแค่นี้ก็ทำให้สำเร็จหรือไง ไปจัดการให้เรียบร้อยนะ เข้าใจไหม ต้องพักบ่อยจนทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ บางทีก็รู้สึกปวดตึงท้องบริเวณชายโครงด้านขวาขึ้นมาซะเฉยๆ หิวแต่ทานได้ไม่เยอะ พอทานเข้าไปสักพักก็จะแน่นท้อง ตอนกลางคืนก็นอนหลับไม่ค่อยสนิท ทำให้ตอนกลางวันรู้สึกอ่อนเพลียตลอด แล้ววันหนึ่งผมก็ได้เห็นโฆษณาLivPlus